คณะผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่ติดตามการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 จังหวัดน่าน เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2564 นายสุทธิชัยจรุเนตร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยดร.เทิดชาติชัยพงศ์ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนายนิเวศดอนเส คณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ลงพื้นที่ติดตามการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดน่าน ณ โรงเรียนราชานุบาล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต1โดยมีนางพันนิกาผาลา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต1และนางมนตราฟักมงคล ผู้อำนวยการโรงเรียนราชานุบาลให้การต้อนรับ ซึ่งโรงเรียนราชานุบาลเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ดำเนินการจัดการเรียนการสอนภายใต้ภาวะการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคือ 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และ 7 มาตรการเข้มงวด ทั้งนี้นายสุทธิชัยจรูญเนตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ขอให้โรงเรียนต่างๆดำเนินการจัดการเรียนการสอนภายใต้การแพร่ระบาดของโควิด -19 ตามมาตรการด้านความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด นอกจากนี้นายสุทธิชัยจรูญเนตรพร้อมด้วยดร.เทิดชาติชัยพงศ์และนายนิเวศดอนเสได้เป็นตัวแทนมอบกระเป๋านักเรียนรวมถึงสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เพื่อให้โรงเรียนได้นำไปมอบให้กับนักเรียนต่อไป